ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้นะครับ ยังเป็น Battle ของเรากันแบบ deck ที่เราเพิ่งหามาได้กับ deck ที่เราเมากาวจัดกันขึ้นมานะครับ ก็เป็น Dark Irregular ผมสาย Astaroth Nemesis นะครับ กับAqua Force สาย Blue Storm หรือว่าสาย Maelstrom นั่นแหละนะครับ เป็นก็ชื่อเหมือนกัน โอเคไปเริ่มเลย มากกว่าเริ่มไป จัดไปสี่โอ้ได้ 8โอ้ยังนี่จะเริ่มก่อนอย่างเดียวเลยสองเริ่มหลังไปโอเคเห็นไหมเหมือนเลยเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนกันเลย
หก เป็นสองเป็นสอง
โอเคนะครับ
ตอนดูมือเล่นๆก็โอเคอยู่
ตอนจริงจังยังไม่โอเคสักที
จัง จังไม่เลยไม่โอเคเลย โอ้โหใช้ เล่นไม่ได้
สู้ๆต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
เป็นเจนเลยเป็นเจนเลยละ โอ้โห
เริ่มเลยจะเป่ายุบกันทำไมล่ะ
ลืมว่า เอาลืม
เฮ้ยเป็นโคนด้วย
เป็นไอติม
ตื้อดื้อดื้อ
ที่มันยิงปิ้ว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 อยู่ใน Star Wars ป่ะ
ตันตันตันตื้อดื้อดื้อ
อืม
ไม่กล้าไม่กล้า
เช็คฮิว มี7ดำแล้วนะ
แล้วแต่
ยัง
พีจีได้ ไม่เอาดีกว่า
<laughs> แอซิดหนีไป เอา
อืม
แอซิดหนีว่ะ
มูทิ้งเลยสองใบนะ
เอาอะไรเล่นล่ะ โอเคก็แอซิดแล้วนะครับผมทาง Dark Irregular นะครับ
เรียนมีใส่กี่ใบ
จะมูฟอะไรทิ้งมั่ง
มูฟอามอนก่อนเลยอย่างแรก
เข้าโซหมดที่กรีดเลยอ่ะจริงๆ ไม่ต้องจงไม่ต้องเจีย สไตล์ท่านสไตล์ มูฟสไตล์เลยท่าน
มูสไตล์ทิ้งด้วยสองใบ
ลืมอีก
อ่ะแบบ
ไม่กาด
ใช่ไหมสกิล
นี่เขาหนึ่งชาร์จสาม
เอ็มเบมาสเตอร์สาม เบะไป
ชาร์จอะไรอ่ะ
ไม่โดนทิกเกอร์ใบเดียว
อืม
เดี๋ยวไปนิดนึง แมกนัมอ่ะไทดอลมากรีดสิจ๊ะรออะไร
9,000ไป 5,000อติ
หมื่นหนึ่ง
เปิดห้าหาเมล
อ๋อมีเปิด 5,000
14 ใช่
4,000
ใช้หนึ่ง แทบไปดิแม็ก <laughs> แทบไปดิแทบไปดิ
แบง
ยังไงว่ามา ไปแอตตลอดครับผม เครียดเครียด อยู่ในภาวะทิ้งตัว
อืม
นะ16โหตัวระเบิดอะ เติมมือนิดนึงครับ นี่คิวได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสองแดมใจเย็นครับ เพลินไงเพลินเพลินเพลิน
อืม
กำลังคิดอยู่ว่า ทำไงดีวันนี้ คิดยาก
14
สองได้
สองได้สองได้
ไม่ได้
ได้สองได้
อ๋อได้สอง
ตอนแรกจอ
โหมั่วนิ่มอีกแล้ว
ชาร์จหมด เฮ้ยมันไม่โดนเลยว่ะ หามอนเขาอีกใบนะเข้าอีกใบอีกที
ใส่อาร์มอนกี่ตัววะ
3ตัว <laughs> บูบทิ้งเองนะช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไร มีสบายได้
ไม่ได้ เข้าแล้วเข้าเลยเจอกันชาติหน้า
บาย
ตั้งสิ
ยอมตาย อ่ะ skill แปด
6 11
ไป5,000
ฮิตเปิดห้าหาเมลฮิตรีไทายฮิตจั่ว
เอาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำอะไรได้วะ
ฮิตเปิด5หาเมล hit retire hit จัว
อืม
ไอแต่ retire มันแล้วแต่คนน่ะเนาะเพราะมันต้องหงาย
ก็ต้องหงายอะต้องหงายเมล เข้า โอ้
มันมาหมดเลยเว้ย
ฮิตจั่ว
เขาได้บาร์ก่อนเขาได้บาร์ก่อนค่อยจั่วเขาได้บาร์
เฮ้ยไม่ดิเขาต้องเคาน์เตอร์บาร์ก่อนเนาะ
เขาได้บาร์ก่อนจั่ว
เคาน์เตอร์บาร์หงาย
แล้วก็
หงาย
โอเคแล้วก็จั่ว
รีไทาย จั่วเปิดห้า
ได้หมดเลยเนาะ
หาเมลเออ
เมลลี เมลนี่เมลรีเบิร์ดเอ้ยเมลรีเบิร์ด
จั่วได้จั่วใบเดียวเหรอวะคิดว่าจั่วตามตัวมันที่หงายดิจั่วตามตัวมันหงายดิ
โอ้โหเก่งเกิน ไม่ต้องเล่นแล้วแหละ
แต่ละ
เลดด้วยเลดด้วย เหลือใครมาตึง บักเดมาเกตเป็นคนอีสานแน่นอนเลยเนี่ยบัก
อืม1113แน่เลย
นั่นบัก ไม่บวกไม่บวก
บูตัสทำอะไรอ่ะ
ต้องเอาออกอ๋อเอาออกเข้าได้
อ่ะ
ตีฮิตชาร์จ
ชาร์จเข้าไป2โดลีนเห็น2ข้างหน้าเห็น2 2
สองสอง ตอนนี้แหละแหวน
18ไอ้28
28
โอ้โห
เยอะปะล่ะ
เข้าเลย
ชี้กันพาข้าง
เฮ้ย
ชี้กันพาข้าง
เอ้ยบอกแล้วไม่เคยขาดในเรื่องคลิ
พลังแวนจัว
เดี๋ยวนึง
พลังแวนฮิวฮิวได้
โอเค 21,000แล้วอันนี้บวกไป 2,000
ตีข้าง
22 โอ้เยอะ
หันแล้วหันแล้ว
เล่นดาร์กโชคดีเรื่องเจอคี
คอร์ไลท์ ไลท์
นะคอนไลท์ด้วย นี่คอนไลท์นะครับถ้าน้องสไตล์ตอนคอนไลท์ก็ไม่ได้ตี 13,000 นะตีเท่าเดิมไม่ตีเพิ่มอีก 2,000 นะถ้าเท่าเดิมนะ 26,000 เท่าเดิมนะมันนับตามพลังฮาร์ดครับ นอกจากไปทับพวกนูเวลใช่ไหมเกรด4
อืม
ตีถึง4จัดไป พริบใหญ่ไปกับพริบถึงแน่นอน
เกียร์สองทำอะไรได้
ตัวนั้นบอกว่าตีครั้งที่1บวกถ้าเมลที่ถ้ามันโจมตีแวนชื่อเมลบวก 2,000 แล้วตีครั้งที่1สลับบาซินนะ
อ่า
มาตี11
พอ
ข้าง
ตาย
ได้ ตี
3-1ติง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 
4-1
สองได้สองได้เช็ค
2 ได้ คอแวนจั่ว
มันวัดอยู่แล้วเมลสตอมเนี่ย ได้ไหม
เพิ่งจั่วคีไปเมื่อกี้นะ
โอเค ถึงเวลาแล้วแหละ พีคกับโทเมโต้ไป1 2หลุมไปเยอะแล้วพูดถึงไปเปิดกุญเจ็ตบอล
อืม
เปลี่ยนเป็นขี้ขี้ฮิวฮิว
อามอนหาย
เหลือใบเดียวใบสุดท้าย รีเจียนใหม่ก็ไม่ได้อาร์มอนอยู่ในโซไม่มีตัวถอด
เช็คอะไรเนี่ยลำบากลำบาก
ธรรมดาสายลูกผู้ชายพันดี
มันยากจริง
กิน
เลือกผิดไปแล้ว
ตาสาม โอ้โหเก็บอะไรเข้าไปมาทุกใบเลย
กูเพิ่งเปลี่ยนเข้าไปเอง
ชาร์จอีกไหม
มา
เท่าไหร่แล้วล่ะนับโตด้วย
ไอ้บวกสี่
โอเค
สี่สาม12
ไม่แวนนะเท่าไหร่
11ไอ้14ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 3ใบ
สามใบ 34,000
เดี๋ยวอ่านสกิลกันเลย
สองครี
กิลวันกา
ตุงดีหวยต้องโป
โจมตีตาแรกใช่ไหม โอเค
เงียบกิ๊บ
อ่า
หิวได้หิวได้
เฮ้ย
มัน
เออเออเออ
นั่นใบสุดท้ายมันชอบลืมตลอดเลยเว้ย
ใช่เป็นเหมือนกันไงติดสไตล์เยอะเลย เล่นแต่ละต้อง
อันนี้บวกเป็นบวก 12,000 12,000 เป็น 18,000 28,000
28ตีข้าง
สองขี
สองแปดตีข้าง
ตีข้างด้วย
เอ้ยสองคีดนี่หว่าตีแวนเดขอ20,000ผ่านแล้ว
เอ้ยเปิดจีกาสองใบอะ <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังจะสไตล์อีก ว้า เละ <laughs> บอกเลยเละ ลำบูแท่นแน่มืองานนี้ เละ <laughs> ยังไงก็เละ
อืม หนึ่งสองสามสี่โอเคพอดีเลย11แวน
ได้ 5,000
9,000ข้าง
5,000
11แวน ตีแวน
3-1ฮิตเตอร์ไอฮิตเปิด5หาเมลหงายตัวเองตีครั้งที่ 4ถูกแล้ว
ไม่ใช่
ถูกแล้วหาเมลด้วยเปิดห้าหาเมล
ทำไม ของอะไรวะ
ข้างหลังตัวหลังตัวหลัง
ติด
อ๋อ
เมลตองตัวหลัง
เข้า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 
รอพลังนิ่งเกิด
แถวหน้าจะบวกหมื่นหมื่นหมดนะ
รอพลังนิ่งเกิด ก็ต้องเก็บโดนครับ
เปิด5เด็กเอาพอดีอ่ะ <laughs> จั่วอะไรขนาดนั้น
รอบนี้ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอนะมันจะหมดแล้วแหละแหมทั้งไล่ทั้งสไตล์ขนาดนั้น
ต้องหมดแหละก็ต้องเจอ
ไม่หมดก็แปลกแล้ว
26
อันนี้เป็นเท่าไหร่
อันนี้บวกไป 15,000
31
31
สกิล
ตาย ตายแล้ว
ตายแล้วเขาตายแล้วก็จะตีซ้ำอยู่นะ
เอาตายแล้วเหรอ
<laughs> ก็จบแล้วการต่อสู้ระหว่าง Dark Irregulars กับ Aqua Force สาย Maelstrom นะครับก็ Aqua Force สาย Maelstrom เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการซับสายซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ต้องรอเดี๋ยวจะมีของออกมาเพิ่มให้อีกครับในอนาคตนะถึงจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนสายที่กำลังมีอยู่ในทุกวันนี้ก็เถอะนะครับแต่ว่าเป็นสายหนึ่งที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของความโหดร้ายในการตีหลายรอบเลยก็ว่าได้ครับคงเส้นคงวาการตี4ครั้งทุกครั้งเลยนะครับนะก็ขอบคุณแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะจ๊ะถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อพวกเราสวัสดีครับ